I'll never catch him while I'm this small. Why, curious butterflies.
You mean bread and butterflies?
Oh, yes, of course. Hmm?
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Seaminn Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าโทนชมพูตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็จะแต่งโทนชมพูต้อนรับวัน Valentine นะคะเผื่อทุกคนจะแต่งไปเดทกับแฟนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ มีความแบบว่าสีชมพูละมุนละมุนแบบผู้ดีน่ารัก cute ๆนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนหวังว่า ทุกคนจะชอบนะคะ ใครอยากแต่งลุคนี้นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าลุคนี้ซีแต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ซีก็ใส่คอนแทคเลนส์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ซีใส่สีน้ำตาลนะคะของ Secret Guest นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เราจะไปลงรองพื้นกันเลยนะคะ วันนี้ซีใช้ cushion นะคะของแบรนด์ Klavuu นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ที่สามารถซื้อได้ที่ Eve and Boy มีขายนะคะ อันนี้ซีใช้แล้วชอบมากทุกคน คือมันเป็น cushion ที่ แบบว่ายังไงอะ ไม่หนาปกปิดดีแล้วก็มีความแบบไม่ matte มันติดทนทั้งวันนะคะ แล้วก็ผิวหน้าสวยแบบสวยอะ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ซีใช้แบบ เป็นแบบ everyday เลยอะ นี่นะคะทุกคนนี่ลงแล้วนะคะ ก็จะมีความแบบหน้าสว่างขึ้นมานะคะ แต่แบบว่าปกปิดได้ดีนะคะ แต่ว่า ยังคงความเป็นธรรมชาติ และนี่นะคะก็คือรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ จะมีความแบบว่า เอ้ยมันเงา แต่แบบไม่ได้หน้ามันนะคะ มันมีความแบบฉ่ำวาวผิวสุขภาพดีอิ่มน้ำนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย อาจจะดูขาวๆไปนิดนึงนะคะ แต่สักพักนึงมันก็ เนียนไปกับหน้านะคะ ต่อไปนะคะซีจะลงคอนซีลเลอร์นะคะซีใช้ของมิชานะคะ อันนี้นะคะ ปิดใต้ตาดำนะคะ เพราะว่าใต้ตาซีแบบว่า ดำมากทุกคน แล้วก็รอยสิวนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ มาเกลี่ย พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะซีจะลงเซตแป้งด้วยอันนี้นะคะ เป็นของจันเซมุนนะคะ นี่ อันนี้เพิ่ง จะใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองนะ ก็รู้สึกว่า มัน ก็ดีแหละ <laughs> เห็นป่ะทุกคนหน้าดู matte ขึ้น แต่คือแบบไม่ได้ matte แบบ ปึกอะทุกคน ต่อไปก็คือเขียนคิ้วนะคะซีใช้ของ Brow It เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน นี่ เขียนตามทรงคิ้วเลยทุกคน คิ้วจะค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ เพราะยังไม่ได้กัน ค่ะแล้วก็ palette ที่ซีใช้วันนี้นะคะก็คืออันนี้เลยนะคะเป็นของ Peripera นะคะอันนี้เป็นโทนสีชมพูเลยนะทุกคนจะเปิดให้ดูข้างในนะคะก็จะเป็นโทนชมพูเลยนะทุกคนเห็นปะปื๊ดยันมาตรงเนี้ยมีแล้วก็มีน้ำตาล3สีนะคะอันนี้ซีชอบมากมาทาแก้มแล้วก็สวยมากค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะเป็น optional นะคะอันนี้เป็นของ NYX นะคะอันนี้ซีซื้อมานานแล้วนะไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมนะ อันนี้นะคะซีก็ทามานิดนึงนะคะเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะก็ส่วนใหญ่จะใช้ palette นี้นะคะซีจะใช้สีที่อ่อนที่สุดนะคะสีนี้เลยนะมาทาเป็น base ตานะคะแบบฟุ้งๆเลย แล้วก็ข้างล่างด้วยนะคะ โอเคนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะจะใช้เป็น สีนี้นะคะกับสีนี้มาผสมกันนะคะทุกคนแล้วก็ มาทาตรงนี้แบบเป็นตรงเนี้ยแค่ตรงนี้นะคะแบบข้างล่างนะไม่ต้องแบบขึ้นไปสูง ได้แล้วแบบนี้นะคะเติมข้างล่างนิดนึงนะ ปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเบรกสีชมพูนะคะด้วยสีน้ำตาลนะคะซึ่งจะใช้สีน้ำตาลที่อ่อนที่สุดเหมือนกันนะนี่อันนี้นะคะ เอามาทา ตรงหางตานะคะเหมือนคัดเบ้าเลยเนาะ แบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ต่อไปที่ซีบอกว่า เป็น optional เนาะก็คือ palette นี้นะคะที่จะใช้สีชมพูทั้งสองสีเลยนะคะ อันนี้ก็คือชมพูอมส้มอมชมพูกับชมพูออกม่วงๆนะคะผสมกันนะสองสีนี้นะคะผสมกันแล้วก็จะมาทาตรงหัวตากับหางตานะคะไม่ใช่หัวตาเนี่ยตรงเนี้ยช่วงนี้นะคะเดี๋ยวหาดูทาช่วงนี้หัวตา กับหางตา นิดหนึ่งให้แบบเอ้ยมันดูมีอะไรนะคะทุกคนให้มันดูแบบมีความชมพูมากขึ้น มันจะดูชมพูไปใช่ไหมทุกคนซีก็จะมาทาสีน้ำตาลเพิ่มนะคะนี่ให้มันเหมือนข้างนี้นะโดยการที่ ซีจะใช้ สองสีนี้นะคะมาคัดเบ้านะคะทุกคน จิ้มจิ้ม แล้วก็หางตาข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ หลาย step มาก <laughs> ไม่ง่ายเลยทุกคนแล้วก็ใช้อันนี้นะคะเป็น shimmer แบบละเอียดมากทุกคน มาทาตรงกลางตานะคะทุกคน ให้ดูมีอะไรมากขึ้นแบบนี้เห็นปะ คือแบบ glitter ดีเวอร์ shimmer ไม่ใช่ glitter แบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงข้างล่างใต้ตานะคะ ต่อไปใช้อันนี้นะคะ จะมีความแบบ เขาเรียกไง เกล็ดมันใหญ่ขึ้นนะคะ มาทา ทั่วตา แบบนี้ก็จะมีความวิ้งวิ้งนะคะ นี่ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปกรีดอายไลเนอร์กัน ซีก็จะใช้ของ Brow It เหมือนเดิมนะคะ แท่งเดิมนะทุกคน มันแห้งแล้วต้องไปซื้อใหม่แล้วนะคะ ก็กรีดเลยนะทุกคน มันจะเห็นไหม ซีจะกรีดแบบเส้นเล็กๆนะ มาอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกรีดไปข้างหน้า ทุกคนเมื่อกี้เมมเต็มนะคะ นี่กรีดใหม่ กรีดตั้งแต่ แล้วก็ค่อยๆกรีดมาที่หัวตานะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปดัดขนตานะคะ ที่ใช้ของ Gino McCrae อันนี้อันเดิมนะ ชอบมาก ดัดแล้วแบบงอนมากนะคะ ทุกคนอยากแนะนำราคาถูกด้วย100 กว่าบาท แล้วก็มัสคาร่านะคะ ซีใช้ของ Maybelline นะคะ อันนี้เลยนะคะ Push Up Drama นะคะ อันเนี้ยใช้มา หลายหลายแท่งละชอบมากนะคะ มีความแบบ ขนตาหนางอนยาวนะ นี่ เป็นไง เหมือนติดขนตาปลอมเลยทุกคน ต่อไปนะคะ ตอนนี้มันจะยังดูแบบตรงนี้แบบแน่นๆอยู่ใช่ปะต่อไปจะเป็นปัดแก้มนะคะ อันนี้นะคะขอแนะนำเลย Essence Matte Touch Brush นะคะ อันเนี้ยถูกและดีแล้วสีสวยมากละมุนมากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยมีความแบบ ชมพูผู้ดีแบบนมนมนี่ ทาไป ปึ๊บแบบนี้นะคะทุกคน มันจะมีความเหมือนแบบ <laughs> ตูดลิงนิดนึง ลิปสติกที่ซีใช้นะคะอันนี้นะคะเป็นของ BA นะคะ ใช้สีเบอร์ 21 นะคะ จะเป็นออกสีชมพูนูดนะคะทุกคน สีสวยมากนี่ทุกคน นี่นะคะทุกคน สวยมาก แล้วแบบเนื้อดีมากนะคะ ซีชอบรุ่นนี้มากๆมาค่ะ อันนี้นะคะสีชมพูสวยมากทุกคน แล้วก็จะทาอันนี้นะคะลิปออกใหม่ของ 4u2 นะคะ Mineral Tint Oil นะ อันนี้สีเบอร์ 8 นะคะ เป็นโทนชมพูนะ ก็คือชมพูทั้งคลิปนะคะ คลิปนี้ <laughs> ทาห้าเอ้ยค่ะอะ ชมพูขึ้นนะคะ มีความแบบปากแบบ อวบอิ่มหน้าจุ๊บอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เสี่ยงไปหน่อย <laughs> contour นะคะซีก็ใช้ Tarte เหมือนเดิม contour นิดนึงให้หน้าเล็กลงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอ้วน ให้มีมิติสักนิด หนึ่งกลุ่มนี่ จมูกรูปสั้นเป็นคมแล้วนะคะทุกคน สวยแล้ว ต่อไปก็ไฮไลท์อันเดิมนะคะ ใช้อันนี้เลย ผสมกันทั้งสองสี โอ้พุ่งมากเวอร์นะคะ นี่ โอเคทุกคน เกือบเสร็จจริงๆแล้ว ฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ นี่ใช้ของ MAC นะคะ Fix เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยค่ะ
Don't worry about tomorrow, for now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart.
และนี่นะคะก็เป็น finish look นะคะ ที่ซีแต่งหน้าโทนสีชมพูต้อนรับวัน Valentine นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ จะมีความแบบว่าน่ารักแบ๊วๆกรุบหนึ่งนะคะแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนจะมีความแบบว่าเฮ้ยแก้มชมพูตาชมพูปากชมพูนะคะ ทุกคนและซีนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้กันนะคะ ใครนะคะอยากให้ซีทำอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าโทนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวซีจะจัดให้แน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซีด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains.